ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนครับโอ้โหดูบ่อปลาผมสิครับบ่อน้ำเต็มเลยครับเต็มล้นขอบขึ้นมาขอบบ่อเลยนะครับผม ฝนตกแห้งตกหนักตกอีหลีตกตั้งแต่ตี 1นะครับผม ตอนนี้4 โมงเย็นน้ำก็ยังไหลเต็มทุ่งนาเลยครับผม ในบ่อก็มีเสียงกบเสียงเขียดฟังเสียงนะครับ ธรรมชาติสุดๆน้ำทั้งหมดเลยครับบ่อนี้ครับผม จากแต่ก่อนนี้ลุ้นว่าน้ำจะหมดหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับเต็มสระเลยครับ ฝรั่งกิมจูก็ออกลูกออกผลดกขนาดครับโอ้โห ฝนดีฝนดีฝนดีเดือนตุลาคมไม่ใช่เดือนกันยายนนะครับ <laughs> น้ำท่วมเต็มเลยครับเต็มบ่อ เยอะจริงๆ ฝนดีมากผลผลิต พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญงอกงามครับผมฝนตกเขียวขจี ได้รับน้ำฝนครับโอ้กบเขียดร้องดีใจ บ่อนี้สำหรับ ดูดโซลาร์เซลล์นะครับผม น้ำก็โอเคเลยครับปีนี้ มาอย่างเต็มที่เต็มที่จริงๆ <laughs> เยอะมาก หวังว่า คง รอดไปต่อในฤดูแล้งได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ